สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูวรรณในคลิปเฉลยใบงานในสัปดาห์ที่สองนะคะ เรื่องการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขตามวิถีประชาธิปไตย ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เด็กๆดูในใบงานที่สามนะคะ เขาให้นักเรียนบอกวิธีการทำงานนะคะ กลุ่มให้มีประสิทธิภาพลงในแผนผังที่กำหนด การทำงานร่วมกันนะคะ เพื่อให้มีประสิทธิภาพจะต้องปฏิบัติดังนี้นะคะ หนึ่งก็คือทำงานที่รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ สอง ยอมรับความคิดเห็นของสมาชิกในกลุ่ม และตัดสินใจโดยใช้เหตุผล สาม มีความมุ่งมั่นและตั้งใจทำงาน สี่ มีความสามัคคีในการทำงานร่วมกัน และ ห้า สมาชิกในกลุ่มต้องมีทัศนคติที่ดีในการทำงานนะคะ ต่อไปนะคะ ใบงานที่สี่ ขอให้นักเรียนนะคะ บอกปัญหานะคะ และสาเหตุของการเกิดความขัดแย้งว่ามีอะไรบ้าง เรามาดูกันเลยนะคะ อย่างแรกเลยก็คือความเชื่อของบุคคลนะคะ ที่แตกต่างกัน สอง การแข่งขันหรือการแข่งแย่งผลประโยชน์ สาม นะคะ การไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น สี่ ค่านิยมที่แตกต่างกัน ห้า ความอิจฉาริษยา หก การตำหนิติเตียนผู้อื่น และสุดท้ายนะคะ เป้าหมายของบุคคลที่แตกต่างกัน ก็จบกันไปแล้วนะคะ เด็กๆสำหรับคลิปเฉลยใบงานของเราในวันนี้ แล้วพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ